ครับปลาอย่างเนาะครับนี่
ของแท้มันของแท้
โอ้ยกระโห้
กระโห้ใหญ่
ปลากระโห้หรือเปล่า
เป็นปลากระโห้ครับ
แม่ว่าเขาด่าเกิดมึงอยากตัว
โอ้กระโห้น้อย
อยู่บนนอกครับ
บอกแล้วเขาด่าเกินนี่
กระโห้น้อยจะมี
ขาดออก จะว่าจะไปเขาด่าเกินตัว
ปลาตัวนี้ไหม
เราไปเขาด่าเกินจะเป็นตัวเขาด่าเกินนี่กินขาดออก แล้ว
มันฉลาด
ตามคนจะโลกเลย
หาโลหันละ
มันฉลาดมาก
ปลากระโห้ใหญ่ครับ
มันบ่เห็นข่อย
โอ้ยอะไรติดล่มดอก
คือมันมาหามึงกันมัน น่ะ
ให้มันนั่นก่อนเด้อยังค่อยว่าเด้อ ตัวใหญ่นะครับ
โอ้ยไม่ไม่น่าแต่ที่
อืม
เต้นเต้นลูกเต้นเต้น
เต้นเหรอมันบ่มีหมอลำ
เต้นลูกเต้นเต้นออก
ไม่ดนตรีซะหรอก บ่เป็นหมอลำล่ะ
เต้นเต้น
โอ้ย
โดดนะ
เมียย้อนผู้นี้นี่
ว้าย
คนกับเมียคนอยู่ที่เมีย
คนมันบ่มีหมองจ้างได้บัดนี้
ดอกนี้ละเรียบร้อยครับ
แล้วโอ้ยตั้งสนุกกัน
เรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ยเขามึงก็บ่เขาหมองมันมาเขาหมอง
เออ
แต่มันดีให้
คนกับเมียได้บัดนี้
คนกับเมื่อย
คนกับเมียพวกคน